อาตู้ของเจ้าบ้านนี่ นะ <laughs> ของของตู้ล้านี่ ไป
ใช่เนี่ย
ฮะ
แบบไร
<laughs> ใจเย็น แบบไรเราอ่ะ
อ่า
แบบไร <laughs> นี่เอาไปสิแล้วก็ฟด
เออ
มือมือข้างหนึ่งนะเจ้าก็เวทไปสิ เอ
สิแล้วพอสมมุติน้ำมันเมืองผุนงาม
อ ปลานิลสองโลกับไก่ตัวหนึ่ง อันนี้ได้ไหมอ่ะ เชื่องใส่
ว่าจะตำกระโปรงคืออยากตำกระโปรงมา
อืมเดี๋ยวเขาสิถึงครับ ต้องตัดเสาไม้ออกแล้ว อืม อืมอุ้มไว้
โอ้แต่น้ำ ยังชาวนั่นนี่
ไม่เต้บ่อยนะ อ๋อไม่เต้เหนียวนะไม่เต้ กับโคกๆนี่เด้อพ่อพี่น้องเพราะว่าเครื่องเนาะคนมาจาก อ่ะเนาะกราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุง เบิร์ดสู่ๆสุขคนก็ยินดีต้อนรับซ่องสาวบุญบ้านนาอีกแล้วพ่อพี่น้องเลย อ่ะมาพบมาพอในมื้อนี้เนาะทางสร้างเพิ่นกำลังตัดเสาพ่อพี่น้องเลยกำลังตัดเสาเราจะเอาเสาปูนใส่บัดนี้
ตัดเสาเลยว่าแต่เสางาม
ฮะ
ว่าแต่เฮือนงามว่าแต่ อันนั้นมาตัดเบิ่งแน่เบิ่งแน่
เป็นจังได มันมันโกนข้างในบ่
จังมันเป็นอย่างแน่น่ะจักหมอดจัก ปู
จังหวัดจังหยังยังบ่ฮู้ติ กำลังตัดเสา เนาะบัดนี้
มันจังได้ผมยังมาไล่อยู่
เป็นจังได
ตัวอันนี้ เป็นพึ่งนี่
อืม อ่าตัดเสาหาสี่ได้สาม
เพื่อนก็จะซักกับปั้นมาเนาะ
วัดเท่าไรสี่ห้าโอ้เก้าต้นเลยเนาะตัดไว้แท้
ตัดผมข่อยอัน
อืม
ปกพี่อะ เป็นว่า <laughs> พกไปว่าย่านกมันสิโยนมาพี่ซะ
โป๊ไปอะมันหยุด
เออ
โอ้ย
เขาสั่งจะสิ่งที่จะไพ่ได้น่ะญาติ
เออ
มันสิโยนมาใช่
ระวังรถ
ผมสร้างมันว่าบ่ใหม่ใกล้เด้อว่ะ
อืม
ก็บ่ใกล้ญาติ
เออยันเอิ้นก็ระวังไว้ก็ดีเนาะ กันไว้ เอ็มเอ้ยเอาขนมนี่ลูก
มาแม่
เอาว่ากระแลบเนี่ย
อ้าไปนัว ให้อัน แพ้ไปซื้อที่นี่
อ้าวอ้าวอ้าว
พาน้องไปก่อนห้ามหนีเว้ยจะขี่ไพ่
มาไปดูมาผีไว้มาผีไว้ อ้าว
มึงในสุราโคตรตากับมึง
อืม
ยับเด้อหามน้องอยู่ใกล้เด้อพาน้องหนีก่อนแพ้ผู้
พาน้องไปดิ่มไป อ่ะสบายดีก่อนสบายดี
ป้ามือ
ป้าลุง อ่ะอ่ะสบายดีอ่ะด้วย ขอบใจกัน ขอบใจเด้อป้าเด้อ
ใจป้า
เอามากัน <laughs> เอาลูก แถม มีไก่แพ้เด้อลูกเด้อไป เอออาตู้ของเจ้าบ้านนี่ นะ <laughs> ของของตู้ล้านี่ ครับ
ใช่เนี่ย
ฮะ
แบบไร
<laughs> ใจเย็น แบบไรเราอ่ะ
อ่า
แบบไร <laughs> นี่เอาไปสิแล้วก็ฟด
เอ อ
มือมือข้างหนึ่งนะเจ้าก็เวทไปสิ เอ
ทีแล้วพอสมมติอะไรน้ำมันเมืองผุดงาม
อ ปลานิลสองโลกับไก่ตัวหนึ่ง อันนี้ได้ไหมอ่ะ เชื่องใส่
ว่าจะตำกระโปมคือจะตำกระโปม
อืมเดี๋ยวเขาสิหนึ่งพักต้มปลานิลห้ามใจเย็นนะท่านสิก้อยเด้อต้ม
ต้มหมู
ต้มแล้วก็เฮ็ดแจ่วหนึ่งพักเนาะ ยังเข้ากัน โอเค อ่าตัวไม่เท่าลาแล้วมีของกินนะมันนี่เด้พออันไอ้หนึ่งไอ้สองมากินหนึ่งผักกาดชอมหาซื้อในตลาด ได้สามกำบัดเมืองในตลาดเซโนนะ บ่มีได้ตู้ เพราะว่าบ่มันบ่แม่นหน้ามันดอกอ่ะ เดี๋ยวซื้อ ต้มปลาสิต้มปลานิ่นแล้วก็หนึ่งพัก ซื้อปลานิ่นมาสองโลแล้วก็ไก่ตัวหนึ่ง อืม อ่า
ใกล้ดอกว่าอื่นมึงเขา
ต้องตัดเสาไม้ออกแล้ว อืม อืมอุ้มไว้
โอ้แต่น้ำ
แต่ลาม
ชาวนั่นนี่อยู่
ไม่เตะบ่อยนะ
แต่น้ำเนี่ย
แต่น้ำ
อ๋อไม่เตะเหนียวแล้วไม่เตะเนาะ
มักนั่นแน่น
โอ้ อะไรคือกันแต่น้ำเลย ของเราคือเรามีแต่
ไปมา
ขี้เข่ง
คันถากควรจนเบี้ยวเลย
คนคนบ้องตั้งในเทื่อไอ้ทอพอตะกี้
ควรดีแน่คือ
ตัดไปแล้วเนาะ ก็ หกเจ็ดแปดแปดต้นแล้ว
ตัดอีกแล้ว
ไฟตัดบ่
ตัดเลย
ตัดอีกแล้ว
ตัดเลยนี่
ตายเบียดแล้ว
แบบสิถ้าว่าใช่นี่นะเขาใช้ไฟได้หนึ่งก็ตัดรถ ในเฮือนเฮาก็แบบเดียวกัน
ตั้งออได้เลย ตัดเลย
อยู่คนได้เท่าเท่าตัดแล้วคุณจะลงมา
ตั้งฮดเก้า
เราบ่กล้าอยู่แล้วแต่พ่อกะ
ปล่อยเลยปล่อยเลย
คอยเลิกทั้งทำแม่วะ หลายอย่าง
จะแข้งอันนี้นะสองแข้ง
อืม เดี๋ยวเรื่องนักเดี๋ยวเว่าแหละ เนาะ
นี่เนาะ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  เนาะเนาะ
สายไฟมันเจ้าช็อตแจ็ค อ่านสายไฟขาดแล้ว
ข่อยตกใจเพิ่นว่ายันปลาไฟข่อย
ใหม่ปักเทิงผุนหมดเจ้า
ไปรับรับค่ะ รับเลย
ไฟรับแต่ยัก
ตู้อยู่
เพื่อนหมู่น่ะคือจะม้อยเงียบแท้มือ ไฟรับเลย
นับ
เก็บซิดเด้ง
เงินพุ่นได้เหรอ
เบิ่งเรื่องปรวมเพิ่นเจ้าน่ะ
ไฟฟ้าแล้ว เรียบร้อย
ยังเป็นตะย่ามมันยังเฮ็ดโฮมไปบาดนี้เนาะ
โทรหาไหมโทรหาสั่งไฟมาเห็ดเลยไว้เถอะ <laughs> ชื่อมันเมืองกู
พวกมันจะว่าเขาเตือนมันจะเลิกผมเหรอเนาะ
อืม
รับถึงเดี๋ยวบ่
เอาผม
เรื่องเราไปฟังข่าวเนาะ
อาจจะได้จากต้นนะยังเดือยังเดือกัน เหลือสี่ต้นหนึ่งเนาะ
สี่เก็บอะไรต้องไปตัด
บ่ ต้องเงี้ย
ดูนะ
เล็กกับปะหาเลย
แต่จะไม่กล้าขึ้นตัดสูงแล้วเรา
เอาไปแล้ว
ตัดเงาะ
ลาบลาบจะติงเงินอันนั้นแล้วลาบ
เออให้มีจัก
จักจะติงแล้ว
คือพ่อโยมีอยู่
นั่นเนาะ
แม่
นี่แต่กายขั้นใดได้ขึ้น
ว่าตัก
แล้วจักแล้วจัก
ใส่น้ำมันได้
ไปถึงใส่น้ำมัน กูว่าจะหน่อยก็มาแหละ พอมันเป็นมือเสาร์อาทิตย์เขาเดียวก็มา เจ็ดเพิ่นเฮ็ดเวียกเพิ่นระงับไฟเจ็ดเพิ่นจะ แมน เนาะ ดี อืม อาจจะเย็นโทรหาองล้วนหูจักก็สอกไป ให้กินทั้งข้าวเช้าบ่ อ่าขึ้นเฮือนไฟก่อน ทั้งแม่แล้วบ่กล้าขึ้นนะ เฮ้ย อ่าให้กินยัง
ตำถั่วปิ้งปลาปิ้งชิ้นหมู
โอ้ ไปครัวปลานิ่นไว้เด้อเดี๋ยวสิลงมือหรอก อ่า สบายดีกะโคกๆนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเครื่องเนาะขนมาจากพุ่นเบิด เครื่องของพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เงินกลัวเฮ้อเสร็จ มีแล้วมีแล้วไก่ซื้อมาแล้ว
กัดก็ได้ดิ
บกัดกะยา ถ้าถ้าพ่อเรายังขี่ข้านครัว ยังไงนะกบบ่นี่ ปิ้งปลาปลายังกระเป๋แฮะ
ปลาสบายมาปลาตองมอเอิญปลาก่อน
อืม กินปลาตองกินอีกกินได้กินตามจักจัน แล้วไก่เนี่ยเขาตู้ไว้แล้วไม่แต่เอาไว้เอาได้แต่ปลา ซื้อเป็นนัวรสดี อ่ะไว้ขึ้นขวด น้ำปลาเห็นให้กินมุ้ยน้ำปลาเราชื่อมา
ได้น้ำปลา
ฮะ
เออใส่ตำถั่วกัน
ข่อยเขาเฮิรนครัวมือหนึ่งข่อยจะเห็นรถ
น้ำปลาเบิดเหมือนเลย
ไปชื่อมา อืมหมูไฟใหม่แล้วพู
อืมมาแล้วบ่
อืม
มาแล้ว
ยังมา
แล้วเราหากินน้ำมันยังไม่มีแนวกวาดมาให้ได้
ไอ้แม่ว่ายังยังอยู่ บ่ได้
ยังถูกนึงบ่
เดี๋ยวหันเบิดก่อนจึงชื่อมา เอาไว้ทั้งพูดนะ
มันยังมันยังแค่มันขุดบ่
วันพุธเบิดมือมาเลย ถามน้องพิงว่าไม่แต่วันเสาร์ เพิ่นอยากหยุดเด้ อ่าปิ่งปลากระปลากระแลก อืมใหม่แท้บ่ได้มีแนวพริกบ่
ไม่ได้นี่
นี่บ่แนวนี้เจ้าล่ะ
มือยาวเลย
<laughs> แนวนี้แนวนี้เช้าเย็น
แต่มือยาวได้เหรอ
นี่แปะเพิ่นกาเขาเขาชื่อมาให้ใหม่ซะ เพิ่นเนี่ย ย่างปลาเมื่อวานนี่ก็ ว่าสิมาเบิ่งเพิ่นย่อเสาให้พี่น้องเอ้ยไฟฟ้าบัดดับอีก โอ้ยเนาะจะได้ย่ออยู่บ่มื้อนี้ ทางสร้างเรายังเด้งอยู่งานหลาย
เอาลงได้แล้วเนาะไอ้เนาะพ่อเนาะ เออคิดหมูอะไรเนี่ย
เออเอาลงแล้วดูคนกินด้วย
พักบ่อยพักหากลับบ่มีเนาะ
มีมีนี่ก็มีมันบ่กินบ่ได้ตัวนี้
เอาป่ะ ให้นายกินไม่ได้ไม่เอาได้
เสียงพ่อโยพุ่นนะ มา
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่าบัดนี้
เอาตัวแบงสี่ก่อน
อืม
ไม่ไปกินน้ำมาถึงนี่
ยังไม่อยากกินตามจักจันมาได้กินนี่ ตามจักจันสามสิบโตซื้อวานนี่สามพัน ให้กินใบสามีค่อย
อ่ะอ่ะอ่ะ
ก่อนก่อนสิไปต้องให้กินให้สามีก่อนนะ ไปส่งลูกสาวอยู่ยังบ่มา ปิ้งชิ้นหมูตำมักทั่วเฮ้ยพี่น้องไอ้เนาะ ตอนเที่ยงยังว่ากันตอนเที่ยง อืม
อ่ะนี่
อ่ะฉันไม่ได้จังลงไปเบิ่งทั้งรุมน้ำกันอีกเท่านึงเฮ้ยพี่น้องเอ้ยไฟยังบ่มาอยู่ สิได้ย่อหรือบ่ย่อมานี่เราถ่าเบิ่งน้ำกันเนาะเดี๋ยวสิลงไปทางรุมพุ่นละบัดนี้ไป อ่ะเปิดผ้ามาบัดนี้ทางนั้นแม่กินข้าว
กินข้าวเลย กินข้าว
แซ่บป่ะเอ็ม แซ่บป่ะ
กินแล้ว
กินแล้วจำจำจักจัน
เอา
เชือกจันอันสามพันสามสิบตัว สิบห้าตัวตัวสิบพัน อยากอยู่ป่ะ
เพลงเนาะ
เพลงเนาะ
แพงเนาะของมันเนาะ
พอยโอแล้วว่าถ้าจักแม่งแข้งน่ะ
อืม
อ่านตัวเอาแล้ว จักอันไหนช่างน้ำเขาเจ้าไว้ทางใต้เขาว่าตัวละพันเอาทางนั้นเรากินเบิดแล้วบ่ ตัววันบ่กินบ่
เพิ่นกินแล้ว
อืม
ทำไมหมอแพ้ปิ้งพี่ถามมุ้งได้ได้กินกันไหนช่วยใช่ ไม่ใช่อิ่มอ่ะ
<laughs> หอนๆเนาะแพ้เนาะ
ไม่
เอามันเปื่อยเนาะเห็นได้ฮะ
ไข่ไข่ข้าว
ว่าอะไร
อืม อย่าตกได้ลูกอย่าตกลึกได้ลูก
แพ้เอาเอาแพ้มาเช็ดน้ำอะไรก็มา
อาบน้ำเลย
อืมลองดู สีหมู
จับผม
แซ่บอยู่บ่สีมือใส่เย็น
แพ้หนึ่งลำอ่อนนะ
เค็มเค็มอย่างเดียวบ่
เออ
มันตื่นเก็บแล้วไปนะ
อืม
ปลานี่เคยบ่มีก้างเลยก้างหลายแท้เนาะ
อืมได้เลย ฟังครับ
น่ะลงลงไหม้นะคือวานนะ
เออ อืมต้มละ
ต้มนะ เครื่องแกงเครื่องแกงก็อยู่ผู้ตู้
แกงบ่ มาเขาเบื่อบ้างก็แกงละ
เล็กเขาเบื่อ
จมมัน
เอ้า
เอ้าง่ายเลย <laughs> ขอจะหล่นมือ โอเค
เอาเต็มปากทุกเลย
โอ้แซ่บแซ่บแม่เอ็มตำเนี่ย กินอีกก่อน นะ
ได้คนรอ
ไปให้กินนี่ไปให้กินนี่ไปให้หน้าเจ้าดอก
ล้าบ่
ล้าง
แม่นเบิดอย่างเงี้ย
อืมมาซื้อแปลกปรุงลืมแปลกนี่มันแบบยังไงเนาะ
บ่แม่เอาแบบกูด้วย แซ่บเนาะ
บุรอยตลาดพนะบุรอย
อืมลงไป ไปให้เนี่ย
ใช่บ่แพ้
เนี่ย
แซ่บอยู่บ่ ขนไม้เบิดบ่วานนี่ อืม
เดี๋ยวว่าทางหาขวดใหม่น่ะ
บ่แซ่บบ่แพ้ แซ่บอืม
ไปไปแท้ทำไม ไม่ได้กินเป็นมื้อ
พอมันทิ้งกินสามรอบไปแล้ววะ คืนนี้เอาอีกเราตอนเลิก
ตั้งลงเต็มนี่บ่
ได้ไหม มันเดือดหาง
ไปลองดูก่อนบัดนี้ว่านะเฮา
ครับเหรอ
อืม
เกินหมอ
แน่สร้างเราสิไว้บ่ได้ว่าบ่ไว้ซ้ำเนาะ เคิกเลย
บ่ได้เบิ่งแล้ววะ
ที่รับเป็นว่าจะเป็นน้ำยาเป็นน้ำยาแล้ว
วันนั้น
สิเป็นอะไรยากมันมีในรถที่น่าเป็นติ
โอ้ยบ่ได้เบิ่งดอก
พุทธ
เอาเนาะ
อ๋อเขาเป็นไพ่
ตัวจะกินนะว่าข้าวเช้า
กินแล้ว
อ๋อ ตำถั่ว
เข้าของมือนี่ ตื่นนอนเลยกินแล้วได้ ออกจากบ้านนอน
เราเด็กก็เขาแล้วช่วยเขานี่บายเกลือรถเขา
แล้วก็เย็นเรือน
ต้องห้องท้องไว้
เอาบ่ได้ว่าจะคอยนั่น
ไม่ใช่ดึงแต่เช้าแล้ว
อ่ะตอนเที่ยงยังกินอาหารไหม
เคยมืดเลย
เนาะ
แห้งไว้แล้ว
บ่แล้วซ้ำให้พี่น้องเลย อืม เราไม่ค้ำไว้เนาะทางนี้ก็
แล้วเขาคนก็
ปัญญามันลง
มื้อนี้ก็มื้อมื้อนี้บ่แห้งบ่มื้ออื่น
ตัดออกเบิดเลยค้ำไว้ทางเพิ่นบ่อยากให้เด็กน้อยมาวน เพราะว่าเพิ่นเสาบ่มีเลยเนาะมีแต่เด็กค้ำไว้ชื่อให้พี่น้องเลย
เออ มันก็ว่าบ่ได้เลย
เราเบิ่งน้ำกันเราจะได้ย่อตอนจักโมง
ไอ้ว่าแต่ได้บ่ ความเป็นคือ
อืม
มาเยอะเจ๊กาแล้ว
มากินข้าวช่วงเช้าๆตอนนี้ ตอนนั้นก็เพิ่นก็ได้ย่อได้เพิ่นเอาเสาย่อว่าตั้งว่าเอ้ยตั้งแต่บ้านนี่บ่นี่นะ อืม
เมื่อเขาเฮ็ดแต่สองคนเมียเขา
ไม่ได้ไหนคำว่าไม่ตั้งแต่หนึ่งพื้นหนึ่งพื้นกับชาวเขาแล้ว
โอ้
มันก็ว่า
น่ะยัง
ไม่ลายนะดึงขึ้น
ว้าวเฮ็ดเรื่อง
ตอนนี้ยังบ่ได้อยู่เนาะไฟบ่ดับซ้ำบัดนี่
ฮะ เออเขาไปเทกับเพื่อนแล้วเขาไปได้
งูไม่มีเลยนี่
อ๋อข้านัดได้ค่อยสองอันแล้วได้ลูกนะ อ่า
ดึงงูเข้าเลย
เขาผมกล้าแล้ว
เขาเขาเขาตัดทางนี้ขนาดนี้
อืมตัดตัด
เขาก็ไม่ได้แบบเขาตัดยืนเนาะ
ตัดต้นไม้แล้วนี่นะ
ว่าคือเครื่องจักรก็บ่คือแล้ว
ตัดต้นไม้ก็ไม่ดิบได้
อ่อนนี่นี่
บ่ห่าวม่วนนะ
ให้ดี
ตัดมาห่าวม่วนนะ
ตะนังเบิ่งน้ำกันบะนี่
ว่าไงดอก
ตัดงูน่ะ
ขาเก่งเงิน
มาถ่ายหมู
โอ้ยอยู่นะธรรมดาตัดมันทำมันอยู่
คือมัน
เตียงพาว่าเลยสองมวยพาได้บ่มีไผกินอยู่เฮือนแถวแตว พาลายโพดว่ะ ของหมูนี่แถวหมู่บ้านเฮานี่จังชื่อกินของหมู่บ้านอื่นหั่นเขาเจ้าปลูกในสวนอ้อยหั่นเอาประตูเอามีด
ชุน
ลายได้เลย
โมตศิลาแท้
เอามีดเอามีดมาได้
ว่าชุนอ้อยว่าฉัน
โมศิลา
บ่
เอ้คือมา
บ่เห็น
แท้แล้วโมศิลา
มังโม่เขาเนี่ยเขาอี
เราตู้ละปาดหมู
ลื่นลื่นพอเขาหน้าสำนี่แหละมันหักหวานเลย
โมไป
มันเอาเบ่งนี่มันน้อยนะเอาหลมเหลี่ยมอยู่ไม่แซ่บ
หมูธรรมชาติน่ะแซ่บ
ธรรมชาติแบบ
ตัว
ยังไงก็ช่างถ้วยช่างเที่ยวนี่วะอันไงก็มีอยู่
ถากหมูนั่นทำถ้วยแต่อันว่า หมากสีดำๆน่ะแซ่บ
หวาน ทำมันเมื่อเขากินกับข้าวเขาอยู่ป่าอยู่
นั่นแหละ
เอาแม่แม่สร้างอันเฮ็ดอันพระอันเฮือนน้องแต๋วกินแตงหมูกับข้าว เราว่าม่วนคอเราอ่ะ
อันว่าอันว่าท่าทีนะวะ
โดยเขาว่าจะเอาเจ้าเราไปท่าเจ้าบ่บ่เห็นเจ้า
โอ้ยมันบ่คือแล้วเราจบมาแต่ไทย เขาบอก
เจ้าก็เจ้ามาแต่ไทยกัน
เขา
พันสวรรค์เขตผู้
หาก
เจ้า
หากเรื่องท้าเฮามัน สีท่าช้างเฮามันเป็นช้างท่าสี เห็นอยู่คนท่าน่ะ
เอ
เบิ่งอยู่นะ
เบิ่งอยู่บ่
เบิ่งอยู่
โอ้ บ่เราถือว่าเราก็เก่งได้แม่สร้างนะคนเดียวทาสีแล้วก็แต่งนู่นแต่งนี่กับลูกเราลูกเราก็สิบสี่ปีหนึ่งผู้หญิงอีกเป็นเคเป็นลูกมือ บ้านดงมักยาง
มันมันมันก็ซ้ำนั่นแหละคน
แม่
มันมันยิงซ้ำมัน
ผู้หญิง
อยู่คน
เฮาเฮาเฮาคิดว่าชุงๆเนาะใจสิขึ้นจังได๋แม่ได้เอาไม้กาดคือกาดกาดขึ้นง่อยทาโอ้เฮาว่า เก่ง
ใช่มากเนาะ
เลย
โรงเรียนเขานี่ก็แม่นเล่าหรอทา
แม่น เพราะว่าทั้งแม่สร้างเราจบเราเคยไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทย แล้วได้ผัวไทย แล้วก็ได้ลูกคนหนึ่งแล้วก็เลิกลากันแล้วกลับมาอยู่บ้าน
คนมาเกษตรตะวันผู้หญิงในขึ้นมุ้งตั้งเรือนขึ้นมุ้งหลังคาเลย
อืม
ไปเบิ่งแหน่ช่างอยู่ไทยช่างช่างช่างก่อน
แต่ผู้หญิงดิ
อายนะทำให้ทำหนึ่งนี่ พวกเขมรพวกพม่า อายเขา
ลูกสาวแล้วคะแนน ผมไม่ได้เห็นว่าคำว่าเอาผัว
หักสูตรแล้ว
ยังบ่อยากให้เอาเนอะ
หักแต่ว่า หักแต่ว่า
คิดว่างั้นลูกชายเราตั้งค่าค่าเองช็อตถ้าไฟชิมาแม่แล้วร้อยล้านเนาะ
หักแต่ว่าคนละอย่าง แต่ทาสีแต่แต่สูตรจบมาไทยก็ก็สูตรอยู่ไทยก็มันคนละอย่าง
แมน
อ่า
มาเฮ็ดบ่คือกัน
เออเหตุแต่เหตุบ่คือกันแต่
ต่าง เออเราใจฮ้อนแต่ทางนั้น
แล้วห้ามแต่ลุงเทิงได้เราน่ะ
บ่เราทาแต่เทิงลงมาลุ่มบ่ อ๋อนั่นปาดได้บ่น่ะ
ขาดเลยยังไงลงหมด ฮะครับ
อาร์ตอันดูได้
ปาดอยู่ดีดิ
ก็ยังพอฉันข่าวเที่ยง
เออ โอ้ยเนาะนี่แหละคนเราอยู่ข้าวเท่าไรก็ยังเทศใช่
นี่เป็นกอยปูแล้วกอยปูแล้วไม่งั้นเนี่ยจะปูน่ะ
แม่เพื่อนข้าวนะครับ
อ่าหวานนี้ค่ะพี่น้องเอ้ย ไป
บอกกูไปแล้วมันไม่เรียกไปบอกไม่เรียกไปบอก
รอเบิ่งพ่อพี่น้องเอ้ย รอเบิ่งน้ำกันว่าไฟสิมาจากโมงจากยามเนาะ
น้ำบ่มาไฟบ่มาบ่
โดย
น้ำผมมาในชุด เอาน้ำมาหมดแล้ว
อืม ไปสั่นคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ก่อนเนาะ ทำไมก็ขอขอบคุญขอบคุณทั้งพ่อแม่พี่หลายเด้อเนาะที่เข้ามารับชมคลิปทั้งเฮือนของเฒ่าแม่พ่อพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ สิประมาณนี้ก่อนบัดนี้ทางสร้างเพิ่นก็เฮ็ดเวียกบ่ได้พอไฟ ดับเนาะโดยไปไปแล้วคลิปนี้สบายดีเด้อ